สุขาดีมีความสุขนโยบายใหม่ปิดชมห้องน้ำเก่าๆให้ใช้ได้ สะอาดปลอดภัย
ครูครับ น้องพีมไม่รู้หายไปไหนครับ
เอ้า ไปลูกไป เราไปหากันไป น้องพีม ทำไมมาอยู่ตรงนี้ลูก
เปล่าค่ะ หนูแค่มีความสุขที่ได้อยู่ในห้องน้ำของเรา เพราะมันทั้งสะอาด
สะอาด ทั้งภายในและภายนอก แห้ง สะดวก น่าใช้
สะดวก
สะดวก ห้องน้ำของเราอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน และเป็นระเบียบเพื่อความสะดวกและปลอดภัย
สบาย
สบาย มีระบบน้ำประปา ไฟฟ้าส่องสว่างให้เพียงพอและปลอดภัย
สุขลักษณะ
สุขลักษณะรักษามาตรฐานตามที่กรมอนามัยกำหนด เพื่อสุขภาพอนามัยของผู้ใช้บริการ
สวยงาม
สวยงาม จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ทั้งภายในและภายนอกให้สวยงาม เกิดความงามประทับใจต่อผู้ใช้บริการ
โรงเรียนไม่ใช่แค่ที่เรียนหนังสือ แต่คือบ้านหลังที่สองของเด็ก และห้องน้ำคือพื้นที่เล็กๆ ที่มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าห้องเรียน ห้องน้ำที่สกปรกมืดหรือไม่น่าใช้ ทำให้เด็กบางคนไม่กล้าเข้าห้องน้ำทั้งวัน จนเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยและเสียสมาธิในการเรียน โครงการสุขาดีมีความสุข จึงร่วมมือกับโรงเรียน เพื่อปรับปรุงห้องน้ำให้สะอาดปลอดภัย และเหมาะสมกับการใช้งานของเด็กทุกคน โรงเรียนบ้านเกาะน้อยมีห้องน้ำจำนวนสามหลัง ซึ่งเพียงพอต่อจำนวนนักเรียนทั้งหมด เราเปลี่ยนห้องน้ำให้สดใสมีแสงสว่างเพียงพอ มีที่ทิ้งขยะ และการระบายอากาศที่ดี พร้อมทั้งส่งเสริมให้เด็กๆ ใช้ห้องน้ำอย่างถูกวิธี และร่วมกันดูแลรักษา เพราะห้องน้ำไม่ใช่หน้าที่ของครูหรือแม่บ้านเพียงคนเดียว แต่คือความรับผิดชอบร่วมกันของทั้งโรงเรียน เมื่อห้องน้ำดีเด็กก็มีความสุข สุขภาพดีขึ้นกล้าเรียนกล้าเล่น และเติบโตอย่างเต็มศักยภาพ